สวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับและสวัสดีศิษยานุศิษย์หลวงพ่อรวยนะครับวันนี้นะฮะพบกับออันอีกแล้วครับออันเช่นเคยนะฮะมาแบ่งปันวัตถุมงคลหลวงพ่อรวย นะครับนี่ฮะด้านหน้าทุกท่านครับวันนี้จะมาแบ่งปันนะครับพระปิดตานะฮะ ก็ปิดตาปีสามเก้านะครับก็จะเป็นเนื้อสีดำก็จะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับแล้วก็สีขาวจะเป็นเนื้อผงพุทธคุณ อ่านะครับเดี๋ยวเรามาชมกันก่อนฮะเอาเนื้ออะไรดีครับ เอาเนื้ออ่ะ เนื้อผงใบลานดีกว่าครับนี่ฮะ นี่ทุกท่านเห็นไหมครับมีอะไรระยิบระยับนะฮะก็จะเป็นนะครับ เป็นโรยผงตะไบทองฮะเนื้อสีดำก็จะเป็นเนื้อผงใบลานโรยผงตะไบทองครับผม นี่ฮะมีกล่องให้ด้วยนะครับดูฮะกล่องเดิมนะฮะ เป็นเสาห้าปีสามเก้านะครับ พิธีเสาห้าฮะ ออกในปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับนี่ฮะก็จะมี นะครับมีกล่องกล่องด้วยนะฮะ เดี๋ยวเรามาชมนะครับ อ่านี่นะครับสมบูรณ์มากนะฮะ โอ้ย แกะยากมากเนี่ย นี่ครับ ถ้าจะเป็น นี่ มีพระ ไม่แท้เยอะครับรุ่นนี้ครับเป็นพระเลียนแบบนะฮะ เยอะครับผมปิดตาครับก็ให้ทุกท่านระวังด้วยนะครับ นี่ครับผม นี่สวยงามมากครับเนี่ยสวยจริงๆฮะ นะครับเรามาดูด้านหลังครับ นี่ฮะ ด้านหลังโรยผงตะไบทองเต็มเลยครับ ก็ จะเป็นยันของหลวงพ่อนะครับ นี่ฮะ หลวงพ่อรวยนะครับวตกนะฮะ นี่เสาห้าสามเก้านะครับโอ้โห สวยมากองค์เนี้ยดูครับ ผงตะไบทองเต็มๆเลยนะฮะเต็มๆเลยฮะผงตะไบทอง ปีสามเก้านะครับพิธีดีฮะพิธีเสาห้าครับผม นี่ โอ้โหดูครับเรามาดูชัดๆดีกว่านะฮะใกล้ๆซูมเข้าไป โฟกัสเข้าไป นี่ฮะ ดูครับ นี่ฮะโอ้โหผงตะไบทองครับ แน่นๆเลยครับ แน่นๆเลยฮะ ชัดๆครับ นี่นะฮะ มาแบ่งปันนะครับ นี่ครับผม บางท่านนะครับบอกว่าเนี่ยตัวหนังสือหลวงพ่อรวยเนี่ยบอกว่าไม่ชัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบล็อก ของ ปิดตานะครับผม เป็นบล็อกปีสามเก้านะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับเพราะว่าบล็อกนะฮะมันมีอยู่สองตัวตัวผู้กับตัวเมียนะครับอันนี้จะเป็นฮะดูครับยันจะเป็นยันจมลงไปนะครับแล้วก็ตัวหนังสือนะฮะจะเป็นนูนขึ้นมานะครับ นี่ ท่านใดอยากได้แคปไว้เลยครับ ปิดตาปีสามเก้านะฮะ เนื้อผงใบลานโรยตะไบทอง นี่นะฮะอ่าเรามาชม อันนี้ดีกว่า นี่ครับ ผงพุทธคุณนะฮะ เป็นสีขาว นี่โรยตะไบทองด้วยนะครับ โอ้ยแน่นๆเลยครับแน่นๆเลยฮะ ดูครับ ระวังนะฮะเพราะว่าเป็นพระเนื้อผงนะครับไม่ใช่เนื้อโลหะนะฮะก็จะบิ่นง่ายหน่อยนะครับ ก็ระวังด้วยฮะก็ไม่อยากจะแกะออกมาเท่าไหร่บ่อยเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันปิ่นง่ายครับ นี่ฮะ เรามาชมครับนี่นะครับ ปิดตาปีสามเก้านะฮะเนื้อผงพุทธคุณโรยผงตะไบทอง นะครับ นี่นะฮะ ดูด้านหลังครับ ด้านหลังมีเช่นกันนะครับ ตะไบทองฮะดูครับแน่นๆเลยครับตะไบทองแน่นๆเลย นี่นะครับ ดูครับ โอ้โห สวยมากเนี่ย ดูครับ ตะไบทองแน่นๆเลยนะฮะ นี่ นะครับท่านใดอยากได้ก็แคปไปเลยครับผม แคปไปเลยฮะ พิธีดีแน่นอนครับพิธีเสาห้าครับปีสามเก้า ต่อมานะครับต่อมา นี่อันนี้ก็ แบบเดียวกันครับ ผงตะไบทองเช่นกันครับแต่องค์นี้สภาพสวยมากๆครับองค์นี้สภาพสวยมากๆนะฮะ ทำไมถึงสวยครับ เพราะว่านะฮะ เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาออกมาให้ชมดีกว่า นี่ฮะ โอ้โห อ่ะชมคากล่องนี่แหละเอาออกยากครับผม นี่นะฮะ เนื้อแบบนี้นะครับเนื้อแบบนี้นะฮะผิวแบบนี้สีแบบนี้นะครับ ถือว่าสวยเลยฮะสวยเลย นะครับนี่ฮะ โอ้โหสวยมากองค์เนี้ย องค์นี้ครับจะแพงกว่าสององค์นี้แน่นอนครับ นี่ฮะ เพราะว่า ถ้าเป็นสีออกดำๆครับอ่าก็คือนิ้วมือของเรานะครับก็จะไปโดนนะครับสัมผัสของพระนะครับก็ จะออกสีดำๆถ้าเป็นสีขาวนะครับนิ้วมือเราจะไม่โดนนะครับคือไม่ได้สัมผัสพระนะฮะ พระก็จะอยู่เดิมๆแบบนี้นะครับไม่ได้สัมผัสพระนะฮะ ท่านใดอยากได้แคปไปเลยฮะ แคปไปเลยสองห้าปีสามเก้านะครับเนื้อผงใบลาน ต่อมาเรามาชม นี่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  ลืมเลย เนี่ย ดูครับ ตะไบใหญ่นะฮะตะไบใหญ่ ดูครับ ตะไบใหญ่ฮะตะไบทองใหญ่ๆครับฝังอยู่ในเนื้อพระนะครับ ไม่มีโผล่ขึ้นมาเลยฮะ ดูครับ อันนี้จะเป็นตะไบใหญ่นะฮะ ตะไบใหญ่หนาๆนะครับ เป็นรุ่นเดียวกันนะฮะเสาห้าปีสามเก้านะครับเนื้อผงพุทธคุณนะฮะ พิเศษก็จะเป็นตะไบทองนะครับตะไบใหญ่ตะไบหยาบนะครับท่านใดอยากได้ก็แคปไปเลยครับ มีกล่องให้ด้วยนะฮะ นี่ครับเห็นไหมฮะ เสาห้าปีสามเก้านะครับหลวงพ่อรวยนะฮะ ต่อมานะครับ เรามาชม อันนี้ดีกว่าโอ้ยอันนี้ก็มีเนี่ยเพิ่งเห็นเนี่ย นี่ครับ เรามาดูฮะอันนี้คืออะไรครับ นี่นะฮะ นะครับปิดตาเหมือนกันครับ ปิดตารุ่นนี้นะฮะชื่อว่าปิดตารวยมหาศาลนะครับนี่ เนื้อผงใบลานนะฮะเป็นพิมพ์เล็กนะครับ ไม่ไม่เล็กฮะเป็นพิมพ์ใหญ่นะฮะแต่จะเล็ก เล็กกว่า ปีสามเก้านะฮะสองห้าเล็กกว่าครับ นี่ฮะจะเล็กกว่านิดหน่อยครับ ก็ราคาก็เบากว่านิดหน่อยนะฮะ เรามาชมนะฮะ องค์นี้ไม่มีกล่องนะครับราคาก็จะเบานิดนึงนะฮะ สีขาวๆนะฮะที่เห็นนะครับก็จะเป็น เลอะแป้งนะครับเลอะแป้งนะฮะดูครับโอ้โหสวยมาก เลอะแป้งนิดเดียวครับ นี่รวยมหาศาลนะครับวตก องค์นี้เนื้อผงใบลานนะครับ นี่ฮะ ดูองค์นี้ครับ มีกล่องด้วยฮะสภาพสวยนะฮะ ราคาก็จะ เพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาชม นะฮะเอาออกจากกล่องกันดีกว่า นี่โอ้โห เอาออกยากมาก แน่นๆเลยครับไม่ค่อยได้เอาออกฮะ นี่ครับผม องค์นี้สวยกว่าครับ ขาวๆนี่ก็จะเป็นติดคราบแป้งนะครับ องค์นี้สวยกว่าฮะ ราคาก็จะสูงกว่านิดหน่อยนะฮะดูครับมีขีดนะฮะที่ท้องของ ท้องของพระนะครับ ดูฮะขีดลงมาด้วยนะครับองค์นี้มีไหมองค์นี้ก็มีครับ เราก็ขีดผ่าลงมานะฮะตรงนี้เห็นไหมฮะ นี่เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเลยนะฮะ ดูครับ ก็จะมีสีขาวด้วยนะครับ สีขาวก็จะเป็นเนื้อ ผงพุทธคุณนะครับ ผงพุทธคุณ นี่นะฮะ ดูครับสีขาวก็สวยไม่แพ้กันนะครับ นี่ฮะ ผงพุทธคุณฮะรุ่นนี้ไม่ได้โรยผงตะไบทองนะครับแต่มีเกศาครับเห็นไหมฮะ นี่เกศานะครับโอ้โหเกศาของหลวงพ่อนะฮะ ดูครับเส้นขีดนะฮะที่ท้องของพระนะครับคมๆนะฮะ แล้วก็ขีดผ่าลงมาตรงนี้นะครับ นี่นะฮะนี่ นะครับดูครับ คมๆเลยฮะตัวหนังสือครับ รวยมหาศาลวตกนะฮะ เนื้อผงพุทธคุณนะครับ โอเคฮะท่านใดอยากได้ก็ เลือกมาเลยครับ สีดำสีขาวก็แล้วแต่ท่านใดที่ชอบนะครับ ชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นครับแต่ให้ไวนะฮะเดี๋ยวจะหมดก่อนครับนี่ฮะรวยมหาศาลนะครับ นี่ โอ้โห นี่ก็จะจัมโบ้ขึ้นมานิดหน่อยฮะ นี่ครับผมโอเคครับท่านใดอยากได้ฮะ ก็ มีไลน์เบอร์โทรนะครับมีเพจด้วยนะฮะ แอดมาเลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ